ใครที่ชอบไปถ่ายรูปในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะถ่ายวัตถุใกล้ๆ ถ่ายบุคคลนะคะ หรือว่าถ่ายวิวทั่วไป เจ้าตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ประทับใจ ตัวนี้ค่ะถึงราคามันจะไม่สูงนะ แต่ว่าเขาให้ค่ะชิปเซ็ตตัวฮิตมากๆนะตอนนี้เลย ก็คือเอ่อตัวที่เป็น MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี นะคะ เออแล้วก็ทำเรื่องของน้ำหนักได้ดีจริงๆอ่ะคืออุ้มเล่นมาหลายวันแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยถือแล้วก็ใช้งานได้เวลาเล่นเกมเนี่ยสบายๆไม่ปวดข้อมือด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะพาไปดูมือถือ ห้าจี ราคาสุดโหดจาก vivo กับ vivo Y ห้าสอง ห้าจี ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่ว่าอยากได้ราคานี้ต้องซื้อกับ AIS ใช้งานจริงๆเป็นยังไง ไปดูกันเลย เรื่องแรกที่ประทับใจนะคะ เป็นเรื่องของกล้องค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นมือถือ ห้าจี ราคาต่ำหมื่นที่ถ่ายภาพออกมาได้สวยงามนะคะ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยทำได้ดีเนี่ยเทียบเท่าตัวพี่ที่ราคาแพงกว่านี้เลยนะอย่างกล้องหลังของเขานะคะ จะมาพร้อมกับเลนส์สามตัว ตัวแรกนะคะ ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เป็นกล้องหลัก แล้วก็มีเลนส์นะคะที่เป็น Super Macro ระยะ สี่ เซนเนี่ย สอง ล้านพิกเซล อีกเลนส์หนึ่งก็คือเลนส์ Bokeh นะคะ สอง ล้านพิกเซล เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบไปถ่ายรูปในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะถ่ายวัตถุใกล้ๆ ถ่ายบุคคลนะคะ หรือว่าถ่ายวิวทั่วไป เจ้าตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ประทับใจ โดยเฉพาะการถ่ายภาพบุคคลนะคะ อุ้มว่าตัวนี้เนี่ยทำหน้าชัดหลังเบลอออกมา ระยะเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลย แล้วก็มาปรับแต่งทีหลังได้อีกด้วยนะคะ แล้วอีกเรื่องนึงที่ vivo ทำได้ดีมาโดยตลอดก็คือเรื่องของ Skin Tone นะคะ ครั้งนี้ใน vivo Y ห้าสอง ห้าจี ถ่ายภาพคนได้สวยนะ คือหน้าเนียนขาวนะคะ แต่ว่าไม่ได้ขาวโบ๊ะจนเกินไป อันนี้อุ้มชอบนะ ส่วนกล้องหน้าเองค่ะ กล้องหน้าเนี่ยมาพร้อมกับความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะคะ ถ่ายคนสวยเลย เรื่องกล้องหน้าเนี่ยอุ้มยังให้ vivo เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมากในเรื่องนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยถ่ายกลางคืนนะคะ ก็จะมี Night Mode มาให้นะ สามารถถ่ายกลางคืนได้ค่อนข้างโอเคเลย และสิ่งหนึ่งที่อุ้มชอบก็คือการดึงสีสันของภาพต่างๆออกมาค่ะ ถ่ายส้ม ถ่ายผลไม้อะไรพวกนี้ได้สวยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังหามือถือ ห้าจี นะคะ ราคาไม่แพง แล้วถ่ายภาพได้สวยทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลย
เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะว่ามันมีเรื่องของ eye detection ค่ะ ถ้าอุ้มกดมาที่ photo เห็นไหมอ่าอลินลองขยับดู ขยับซ้ายขวาได้เลยเฮ้ยเห็นไหมมันจะ detect นะคะ detect ดวงตาของนางแบบนะคะ หรือว่าแบบของเราเนี่ยเก่งมากๆเลยแบบนี้ค่ะทำให้เราสามารถถ่ายนะคะ อันนี้อุ้มถ่ายย้อนแสงด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ โอเค ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนกล้องหน้านะคะ มันก็จะมีโหมด Portrait ค่ะ ที่เอ่อจริงๆ vivo เก่งเรื่องนี้ที่สุดอยู่แล้วนะสำหรับเรื่องของกล้องหน้าค่ะ สไตล์ของเขาก็จะมีให้เลือกนะคะ หลากหลายรูปแบบเลย หรือว่าจะเป็นเรื่องของ Beauty นะคะ ปรับแต่งได้ไม่ชอบให้มันเยอะก็ลดได้ค่ะ หรือว่าเพิ่มปรับพวก Skin Tone Skin Tone แบบนี้นะคะ หรือว่ามีโพสอีกเช่นเดียวกัน แล้วก็เลนส์ค่ะยังสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการทำแบบหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าให้ชัดทั้งภาพแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะฟิลเตอร์ด้านบนอีกนี่เลือกได้เลยนะคะ ว่าต้องการเนี่ยให้ออกมาเป็นโทนไหนมี Portrait Light Effect ด้วย
ไป test เล่นเกมกันต่อดีกว่านะคะ วันนี้ค่ะอุ้มจะมา test พับ จี กันอุ้มจะเล่น พับ จี ทั้งหมด สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวจับเวลาไว้ ตอนนี้แบตเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนการตั้งค่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะสามารถดันได้นะคะที่ระดับ เอช ดี นะคะ frame rate เนี่ยเป็น High เนาะ แล้วก็ปรับแต่งด้านล่างได้พอสมควรค่ะ ทีนี้เนี่ยทำไมอุ้มถึงเลือกเล่น พับ จี เพราะอุ้มอยากจะให้ดูประสิทธิภาพของการเล่นเกมด้วยนะ ตัวนี้ค่ะถึงราคามันจะไม่สูงนะ แต่ว่าเขาให้ค่ะ ชิปเซ็ตตัวฮิตมากๆนะตอนนี้เลย ก็คือเอ่อตัวที่เป็น MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ห้า จี นะคะ ก็สามารถใช้งาน ห้า จี ได้ตั้งแต่แกะกล่องแบบที่เราทราบกันนั่นแหละ แล้วก็เอ่อ performance ของมันถือว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่อุ้มเล่นมาหลายเกมนะคะ อย่างหนึ่งที่ประทับใจค่ะ ราคานี้เนี่ยให้แบตมาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์อ่ะทุกคน แปลว่าคุณสามารถจะเล่นเกมนะคะ เอ่อ ใช้เวลากับการเล่นเกมได้สบายๆเลยไม่ต้องห่วงว่าแบบเอ้ยแบตมันจะมาหมดกลางทางค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆ ที่ไม่น่าเชื่อเลย ก็คือตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักเบามากนะคะ เอ่อ ถึงในสเปคจะเขียนว่าประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัมนะ แต่ว่าของจริงอุ้มมาลองมาจับเนี่ยอุ้มรู้สึกว่ามันเบากว่านะคะ แล้วหน้าจอตัวนี้ค่ะ หน้าจอจะเป็น เอ่อ หน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด หกจุดห้าแปด นิ้วนะคะ อ่ะ แต่อยากให้ดูอุ้มไม่ได้รู้สึกว่าจอตัวนี้นะคะ อ่อนกว่าหรือว่า เอ่อ รู้สึกว่าไม่คมชัดนะคะ ยังรู้สึกว่าคมชัดมากๆเลยหลังจากที่เล่นมาหลายๆเกมแล้วนะคะ ดูดีเลยนะ ตัวนี้เนี่ยให้แรมมา สี่ กิกนะคะ ถ้าถามอุ้มก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ น้อยไปนิดนึงหรือเปล่าสำหรับเรื่องของแรมนะคะ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยไม่ ไม่ ไม่ได้ติดเรื่องอะไรเลยนะ อ่า แล้วก็ fast charge ระบบชาร์จเร็วค่ะ ก็ให้มา เอ่อ ที่ สิบแปด วัตต์ด้วยนะคะ สามารถใช้ที่ชาร์จในกล่องได้เลยค่ะ ถ้าสังเกตดูนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีแค่บริเวณกล้องหน้าในส่วนนี้นะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยที่เป็นชิ้นก็แอบหนาไปนิดนึง แต่ว่าซ้ายขวานะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยถือว่าทำได้ออกมาสมมาตรดีค่ะ สีนี้นะคะที่อุ้มถืออยู่ค่ะ ชื่อว่าสี Glacier Blue นะคะ ก็เป็นสีฟ้าฟ้าแบบนี้นะคะ เวลาเล่นกับแสงเราก็จะเห็นเป็นแสงแบบนี้นะ ก็ถือว่าสวยงามดี เออ แล้วก็ทำเรื่องของน้ำหนักได้ดีจริงๆอ่ะคืออุ้มเล่นมาหลายวันแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยถือแล้วก็ใช้งานได้เวลาเล่นเกมเนี่ยสบายๆไม่ปวดข้อมือด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเล่นมาประมาณ สี่ นาทีครึ่งนะคะ ก็จะบอกว่าด้านหลังเนี่ยยังไม่รู้สึกว่าอุ่นเลยนะ ก็ถือว่าทำเรื่องนี้ออกมาได้ดีนะ น่าสนใจค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเราเล่นเกมนะคะ พวก อาร์ วี พับ จี ประมาณ สี่ นาที ห้า นาทีค่ะ ก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันมีเริ่มมีความอุ่นๆด้านหลังนะคะสรุปผ่านมา สิบ นาทีนะคะ ตายพอดีเลยค่ะ จาก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สรุปว่าเล่น พับ จี หนึ่ง เกม สิบ นาทีค่ะ หายไปทั้งหมด สา มเปอร์เซ็นต์ ใช้ดีแบบนี้นะคะ ซื้อได้ที่ไหนเหมือนที่บอกไปตอนต้นนะคะ ว่าต้องซื้อกับ AIS เท่านั้น เพราะว่าทาง AIS เองค่ะเขาเตรียมโปรโมชั่นเอาไว้เพียบเลย ถ้าคุณเป็นลูกค้า AIS นะคะ ปัจจุบันที่เป็นรายเดือนอยู่แล้วนะ แล้วใช้งานมาเกิน สิบสอง รอบบิล AIS เนี่ยเขามีโปรนะคะ AIS Best Buy มาให้ ถ้าคุณเนี่ยใช้งานนะคะแพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป ราคาเครื่องนะคะจะเหลือเพียงแค่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วถ้าคุณนะคะใช้แพ็คนะคะที่เป็น แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป ค่าเครื่องเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นจากราคาเต็ม เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยที่เรานะคะไม่ต้องเสียค่าบริการล่วงหน้าเลย แล้วก็ติดสัญญานะคะอยู่ที่ สิบสอง เดือนโดยถ้าใครนะคะที่เลือกแพ็คนะคะที่เป็น หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณสามารถทำผ่อนด้วยนะ สิบ เดือนค่ะ ราคาผ่อนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ถือว่าปกติใน AIS เนี่ยเขาจะให้ ห้าพัน บาทขึ้นไปในการผ่อนเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ย สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทเขาก็ให้ผ่อนแล้วค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นลูกค้าทั่วไปนะคะ AIS เนี่ยเขาก็เตรียม AIS Hot Deal มาให้ค่ะ vivo Y ห้าสิบสอง 5G ค่ะ จากราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเริ่มต้นนะ ถ้าคุณนะคะสมัครแพ็กเกจที่กำหนดแล้วก็ชำระนะคะ ค่าบริการล่วงหน้าตามที่เขากำหนดด้วย โดยที่ค่าบริการล่วงหน้าที่เราชำระไปนะคะ ก็จะกลายมาเป็นส่วนลดนะคะ ค่าใช้บริการรายเดือนของเราด้วยอ่าแพ็คที่ได้คือแพ็คไหนนะคะ ถ้าเราสมัครโปรนี้ คุณก็จะได้แพ็คนะคะที่เป็น ห้าจี Hot Deal Max Speed ค่ะ สามารถใช้งาน ห้าจี นะคะ เต็มสปีดเลยค่ะ แล้วก็ติดสัญญาอยู่ที่ สิบสอง เดือน และเด็ดที่สุดค่ะสำหรับแฟน Disney แฟน Marvel นะคะ น่าจะเห็นข่าวกันแล้วกับ Disney Plus Hotstar จะบอกว่า vivo Y ห้าสิบสอง 5G เครื่องนี้นะคะ วันที่ สามสิบ มิถุนายนอุ้มแนะนำว่าดาวน์โหลดมาใส่เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ใช้ AIS อยู่แล้ว ก็จะมีนะคะค่าบริการรายเดือนเนี่ยราคาสุดพิเศษ ถือว่าเป็นโปรโมชั่นนะคะ ที่ทาง AIS เนี่ยจับมือกับ Disney Plus Hotstar ได้สุดยอดมากๆ ยังไง สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณใช้เครื่องไหนก็ตาม อย่าลืมโหลดมาใช้งานแล้วก็สมัครกันนะ สรุปแล้วนะคะ vivo Y ห้าสิบสอง 5G เครื่องนี้ค่ะ เหมาะกับใครสำหรับอุ้มเนี่ยก็คิดว่าเหมาะกับคนที่อยากจะใช้งานมือถือ ห้าจี เนาะในราคาที่แบบเบาๆ แล้วก็อยากจะเล่นเกมนะคะ ด้วยชิปเซ็ตที่เป็น Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี ถือว่าทำออกมาได้ดีในการเล่นเกมเลย แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ ห้าพัน มิลลิแอมป์เรียกว่าอึดมากๆ แล้วก็ให้ fast charge สิบแปด วัตต์มาในกล่องเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มอีกด้วย คุ้มค่าแบบนี้นะคะ อย่าลืมว่าต้องซื้อผ่าน AIS เท่านั้นค่ะ ผ่านช่องทางออนไลน์ หรือว่าออฟไลน์นะคะ ที่หน้าร้านก็ได้เช่นเดียวกัน วันนี้ฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ